สวัสดีครับผมบัลลังก์เพชรพระนครครับ
ผมแดงมาเลยวันนี้นะ
ครับ
ไฟแรกไหมผมแดงๆเนี่ย
ไว้เลยครับ
ไฟแรกนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
106ครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามา
.3ครับ
.3นะเราเจอกับ ขุนหาญ
ครับ
เช้าถ่ายรูปนี่ใครยาวกว่าเนี่ย
เท่าๆกันครับ
เท่าๆกันนะเราสูงเท่าไหร่
ผมจำไม่ได้ครับ
<laughs> สูงจำไม่ได้ไอ้ชาไทยจำได้ไหมสูงเท่าไหร่
น่าจะ168
น่าจะ168นะ
ครับผม
เอาน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
53 54
ชกมวยมาตอนนี้เท่าไหร่ละ
60 70ครับ
60 70นะ
ครับ
สามไฟหลังได้เป็นไงผลงานเรา
ชนะ2แพ้1ครับ
ล่าสุดเราแพ้ใครวันนั้น
เอวิกบอสครับ
โอ้โหเหลือเชื่อนะอ้าววันนี้เราเจอกับไอ้ขุนหาญนี่ไม่เคยเจอมาก่อน
ใช่ครับ
เราไปซ้อมอยู่ที่
บางแสนไว้ครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์อะไรเด็กนคร
ฝากแฟนครับชาวนครศรีธรรมราชช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีนะบ่าว <laughs> อย่ายุ่งปลามาหน่อย
ครับผมคนหาครับอาชีพบางรัก
ขุนหาญดาบทิศบางรักวันนี้เราเจอกับอะไรบัลลังก์เพชรไม่เคยเจอ รู้สึกจะเราใหญ่ยาวกว่าเขานะเราสูงเท่าไหร่เนี่ย
170
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุ
50 21
ชกมารวมๆเรานี่เข่าหรือว่าฝีมือหรือว่ายังไง
10กว่าครับ
ฝีมือนะ บัลลังก์เพชรเป็นไงเห็นไหมเห็นคลิปเขาไหม สไตล์ยังไง
เขาก็แข้งเลย
แค่นะเราน้ำหนักบ่อยๆทีดิ
50ครับ
คุมไหมรอบนี้คุมไหม
คุม2-3 โลครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่106ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
104ครับ
วันนี้ก็เธอปล่อยมาชกก็ดิ
ก็ลดนิดนึงครับ
รอบที่หนึ่งนะว่าเช้ามาพอดีไหม
ก็พอดีครับ
ซ้อมอยู่ที่
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีค่ายนี้นะ อ่ะฝากเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัด
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ